สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีทุกคนเลย มาอยู่กันใน ID เพิ่มแร่ 1,000 หรือว่าครบโคลาโบคุณกินนั่นเอง ครบโคลาโบกินทามะ สุดยอดขอคารวะนั่นเองทุกคน <laughs> ID นี้มันจะมาแทน ID เพิ่มแร่ 1,000 เพราะว่าอยากลองปั้นให้ทุกคนดูอะทุกคน เพราะว่า ID เพิ่มแร่ 1,000 คือ ไม่ได้ปั้นให้ทุกคนดูเลยว่าปั้นไปยังไงยังไงยังไงบ้าง ID นี้ก็เลยมาปั้นให้ดูทุกคน มา เดี๋ยวให้ดูก่อนว่า ในคลังมีอะไรบ้าง บอกเลยว่าแจ่มๆทั้งนั้น ระดับ E Lice Lice ไม่มีอันไหนที่ไม่แจ่ม แต่ก็มันก็ไม่ค่อยแจ่ม <laughs> แต่มันก็แจ่มอยู่ ก็มีกบม่วงสองตัว มีดำหนึ่ง มี power หนึ่ง <laughs> ได้ใช้แน่นอนทุกคน power เราจะเว้นช่องตรงกลางเอาไว้ เพราะว่า แล้วก็มีแซลลี่หนึ่ง มีคางุระอีกตัวหนึ่ง คือดื้อมาก โอ้โห นี่ ไอดีนี้จะปั้นเป็นแร่หนึ่งกับเพิ่มแร่ 1,000 อย่างเดียว แล้วก็เพิ่มแร่ 300 ด้วย ที่ปั้นเป็นเพิ่มแร่กับแร่หนึ่งแค่นั้นแหละ ไอดีนี้จะปั้นสองอย่างนี้ และถามว่าจะเติมไหม มีเติมแน่นอน แต่ต้องดูก่อนว่าแพ็คอะไร <laughs> ต้องดูก่อนว่าต้องเป็นแพ็คอะไร ออกมา ชิวทิว ปิว <laughs> คือเริ่มต้นใหม่ยังไม่มีอะไรมากทุกคน ไอดีนี้ก็จะพยายามมาอัปเดตให้ดู อัปเดตให้ดูเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดู อันนี้เป็นคลิปแรกวันแรก แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกที วันที่ 7 เลยแล้วกันว่า 7 วันผ่านไปมีอะไรอัปเดตเปลี่ยนแปลงบ้าง หรือไม่ก็มีอะไรสำคัญสำคัญก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะ แล้วก็ไอดีนี้เปิดกาชาก็จะเปิดเป็นในส่วนของคู่เทพ แต่ว่าขอเก็บก่อนประมาณท้ายๆเดือนมันน่าจะมีคู่เทพมาเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแต่ขอเก็บก่อน <laughs> เก็บตั๋วกาชาให้พร้อม เก็บได้พร้อมก่อนนะ แล้วก็รูบี้อันไอดีนี้จะไปเปิดตุลาหรือไม่ก็ธันวา เดี๋ยวขอดูเกียร์ตุลาอีกทีหนึ่งนะแล้วกันนะทุกคน แต่ตุลามันมีโดนแน่นอนนะทุกคน ธันวามันก็มีโดนแน่นอน แต่ว่าโดนแน่นอนของตุลามันยังใส่อย่างอื่นได้เยอะมากกว่าไง ใช่ ชึบ ปึ๊บ นี้ก็เล่นไปเรื่อยๆนะทุกคน เริ่มต้นไม่มีอะไรมาก ก็เล่นๆไป ปิ้ง แล้วเล่นไปเรื่อยๆ ไอดีพวกนี้ไม่มีอะไรมาก เล่นไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง แปะตีไปลูก น้องแว่นของเรา <laughs> ก็ไม่มีอะไรก็เล่นไปเรื่อยๆทุกคน มีแนะนำแต่แค่นี้ก็เล่นไปเรื่อยๆ <laughs> พอแนะนำอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากคำว่าเล่นเล่นไปเรื่อยๆ ก็เล่นไปเรื่อยๆนั่นเอง หมุน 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 โอ้ เซิร์ฟมันหมุนฉ่ำคำหอมเลย หมุนอีกแล้ว เซิร์ฟมันหมุนนะทุกคน ไม่ค่อยอยากจะนั่นกับ ไม่ค่อยอยากจะอัดคลิปตอนดึกเลย เพราะว่ามันชอบหมุน โอ้ย ชีหมุน ชีหมุนฉ่ำคำหอมเลย โอเค เคลียร์เควสเสร็จแล้วก็เป็นเจสสิก้ามา ปิ้ง ปิ้ง โอเค อ่าฮะ <laughs> โอเค เข้าใจแล้ว ปิ้ง โอเค ทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ โอ้ย นี่มันมีให้เราอิน ตอนนี้ไม่ได้รับเลย เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า ว่าจะเป็นยังไง ไว้เจอกัน บ๊ายบาย ชิชิ ตัวแรกน่าจะปั้นพาวเวอร์ บอกไว้ก่อนเลย ตัวแรกน่าจะปั้นพาวเวอร์ โอ้โห มาหมุนอย่างนี้ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย